เฮ้ยผมเสียงดังไม่ค่อยได้นะผมเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อันนี้ผมไม่อัพนะครับรีเวลแค่1 damage 500นะครับผมโคตรสุดจริงๆตัวเนี้ยเอาละครับสวัสดีนะคนดูทุกคนด้วยนะครับผมซึ่งตอนนี้นะครับเป็นเวลา ตี 1:30นะครับซึ่งวันที่24เดือน11ซึ่งตัวมันเพิ่งอัปเดตมาเมื่อไม่กี่นาทีเมื่อกี้ครับซึ่งตอนนี้ก็เรียกไง Luffy Gear 4 Luffy Gear 4ครับตอนนี้กำลังเปิดขายอยู่นะแล้วผมจะมาสุ่มกันครับวันนี้ let's go ตอนนี้ดึกครับผมอาจจะเสียงดังไม่ได้นะแต่ว่า let's go ตุ้ม เฮ้ยไม่ครับเรื่อยๆครับเรื่อยๆครับ let's go เรื่อยๆ ถ้าได้2ตัวผมไม่แน่ใจว่ามัน evo เป็นเกียร์4ได้ป่ะนะ ตอนนี้ผมเสียงดังไม่ค่อยได้นะผมเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทุกคนครับได้นะครับผมหุยเกิน สวยครับทุกคนเฮ้ย เฮ้ยตอนนี้ Luffy Gear 4นะครับผมสุ่มไปประมาณกี่รอบครับเดี๋ยวผมต้องไปดูอีกรอบนะครับผม โอ้โหเฟี้ยวจัดนะครับทุกคน สวยครับตอนนี้เสียไปประมาณเกือบ1,000เพชรเอ้ย1,000เพชรนะครับผม1,000เพชรทั่วเลยนะได้มาเรียบร้อยนะครับผม Luffy Gear 4 damage 40 second per attack 6 range เฮ้ยเท่จัดเลยครับ ใครที่อยากได้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็ไปดูคลิปผมด้วยนะครับบอลวันช็อป ที่ผมโปรโมทนะครับร้านรับเติมเพชรราคาถูกอย่าลืมไปนะครับโอเคครับผมหลังจากที่เราได้เกียร์4มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมจะลอง equip ดูนะจะลองไม่ฟิตนะอันนี้ damage ต้นๆเลยนะผมจะลองไม่ฟิตก่อน แล้วผมจะลองไป test ตัวอยู่ด่าน story นะครับผม story ด่านน่าจะง่ายสุดละมั้งเพราะว่าตอนนี้นะครับผม แบบว่ายังไม่ได้อัพตัวอุ้ยราคาเริ่มต้น1,000ได้อยู่สวยดิ เอาตัวมา test กันนะครับ แล้วก็ let's go ป่ะ โอเคนะครับผมตอนนี้ค่าเรียกลูฟี่ใช้ 1,000 บาทนะผมยังไม่มีนะผมจะวางหนวดขาวนะจากเรื่องวันพีซเหมือนกันครับไม่ต้องห่วงนะครับ ผมมีวันพีซกี่ตัวน่ะตอนนี้ในทีมมีอยู่3ตัวนะครับผมซึ่ง5ดาวนั้นนะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับถ้าอยากเห็นลูฟี่นะครับเดี๋ยวผมจะต่อเอ้ยเดี๋ยวผมจะข้ามไปเลยตอนมีตังค์นะครับตอนร่ำรวย โอเคผมตอนนี้ตังเราครบแล้วนะครับผมทำการเรียกเกียร์4 Snake Man เอ้ยไม่ใช่ Snake Man นะเกียร์4ธรรมดานะผมเรียกนะครับผมตอนนี้เฮ้ย เดี๋ยวเป็นการบินนะครับแป๊บนึงนะขอ test again การบินตูม เฮ้ย ผมไม่แน่ใจเป็น AOE นะอ๋อเป็น AOE ครับตูมเดียวน่าจะหายหมดแถบไปนะ อันนี้คือยังไม่อัพนะครับเดี๋ยวเป็นอัพขั้นต่อไปนะครับผม ขั้นสุดท้าย skill อะไรน่าจะเปลี่ยนอยู่นะผมว่า เฮ้ยเท่ครับผมพูดเลยดูดิที่ผมเคยดูมันน่าจะเป็นการรัวหมัดนะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะเป็นการรัวหมัดแต่ผมจะลองดูว่ามันจะรัวหมัดแล้ว ตอนอัพ3ขั้นนะครับยังเป็นพุ่งอยู่นะครับผมเดี๋ยวจะลอง น่าจะได้แล้วแป๊บนึงนะเคออแกน เป็นหนึ่งครับน่าเป็นการรัวหมัดหรือเปล่า ใช่ปะ เฮ้ยนี่ครับเป็นการรัวหมัดจริงนะครับผม ว่าครับจากในเรื่อง Luffy ครับมันก็ นะครับ damage ตอนนี้ก็ประมาณ ไม่อัพ damage เฮ้ย อันนี้ผมไม่อัพนะครับรีเวลแค่1 damage 500นะครับผมโคตรสุดจริงๆตัวเนี้ย บอสมาแล้วครับเมื่อกี้ที่ผมลืมอัดให้ฟังนะ บอสมานะครับผมไม่ถึง3 วิบอสตายนะครับลืมบอก โอเคผมสำหรับคลิปนี้ครับผมว่าตัวนี้ก็ถือว่าโหดมากนะครับสำหรับใครที่ ชอบคลิปนี้ครับหรือว่าอะไรก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับผม นี่ครับปกคลิปใหม่ก็เป็นประมาณนี้นะกดคลิปตัวใหม่โอเคผมสำหรับคลิปนี้โหดมากนะบ๊ายบาย สวัสดีครับผมตัวละครโหดมากไป